ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคอนเทนต์นี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe กดสั่นกระดิ่ง และถ้าอยากช่วยเหลือพวกเราอย่าลืมกดจอยและเลือกเลเวลที่ต้องการช่วยเหลือครับ
ซันจากบล็อกฮอที่ในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้อาร์ตมันพอบครับเราอยู่ในรายการโสตประสาทแดง วันนี้นะครับก็จะเป็นหูฟังที่ครั้งที่แล้วไม่ใช่ดิต้องเรียกว่าเวอร์ชั่นที่แล้วมีปัญหามากมีปัญหากับกูนี่แหละทุกคนไม่ใช่ทุกคนหลายคนชอบแล้วเราก็แบบเราฟังแล้วเราไม่ชอบก็โดนด่าว่าทำไมไม่ชอบซึ่งจริงๆก็กูไม่ชอบให้ทำไงวะถึงขนาดไปซื้อมาอีกรอบหนึ่งก็ไม่ชอบอีกก็เลยแบบอ่ะหูใครหูมันแล้วกันนะทีนี้พอเวอร์ชัน4มาเราก็ไม่รอช้าที่จะถอยออกมาลองกันอีกทีหนึ่งสิ ว่าเวอร์ชัน4แล้วจะดีไหมถ้าเกิดไม่ชอบก็อย่าว่ากันนะ <laughs> อันนี้หูใครหูมันนะครับไม่แน่ว่ากูเจ็บหรือมึงเจ็บยังไม่รู้ มาเจอกันนั่นก็คือ Soundcore Liberty 4 อันที่แล้วคือเวอร์ชัน3 อันนี้เป็นเวอร์ชัน4 นะครับต่างกันยังไงเท่าที่เห็นเนี่ยด้วยตาเปล่าเนี่ยยังไม่รู้ครับว่าต่างกันยังไงเดี๋ยวเรามาลองกับ Unbox กล่องเหมือนเดิมเลยนะครับแค่เปลี่ยนเลข คือแพ็กเกจและตัว body มันอะอย่างอันที่แล้วอะมันดีนะมันสวยแล้วมันก็ใครเห็นก็ต้องว้าวใช่ไหม อ๋อ แน่นอน อย่างโง่อย่างโง่นี่เหมือนเดิมเบ๊ะๆเลยนะครับเปิดมาก็จะมี ear fit 3 คู่แล้วก็มีให้มาแล้วอีก1คู่เป็น4 คู่นะครับ M มี M M2 ก็คือ M มีอันเนี้ย M แน่ๆแล้วนี่มี M2 แล้วก็มี L มี S ส่วนข้างๆอันนี้นะครับอันนี้จะเขียนว่า heart rate tracking โอ้โห tracking ตาม heart rate เลยเหรอเหมือนกับแบบจะช่วยเรื่องกีฬาเนาะมีแบบตัว tracking something option ข้างในนะครับเอาออกมาให้ดูอันนี้ packaging ตัวนี้ดีไอ้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วนี่ก็จะเป็นสาย USB-C นี่ก็จะเป็นคู่มือ คู่มือก็จะบอก basic ว่า ทำอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งเป็นภาษาจีนและภาษาอังกฤษแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น QR code นะครับ สำหรับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเราจะมาลองแอปพลิเคชันกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะโดนด่าอีกทีนะครับ <laughs> เอาละนี่คือแพ็กเกจครับ นี่ครับแพ็กเกจ ตุ้มดื้อ สไลด์เหมือนเดิมนะครับหน้าตาเหมือนเดิมทุกอย่างวัสดุเหมือนเดิมเป๊ะๆแต่เหมือนจะเล็กลงลึกขึ้นเล็กลงถ้ากะไม่ผิดนะอันนี้เป็นตัวหูฟังนะครับ มีความเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เรียกว่าอะไรเซรามิก <laughs> ความเป็นแบบเซรามิกหน่อยๆเนาะตัวจุกยาง ear fit นะครับก็จะเป็นซิลิโคนที่ไม่นิ่มสักเท่าไหร่ไม่ได้นิ่มมากอะใส่เข้าไปแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ feel เดิมเลยเป๊ะๆไม่มีอะไรแตกต่างแต่ว่าให้เดาพอดีเราไม่มีนะก็คือให้เดาคือมันลึกขึ้นกับเล็กลงชอบอันนี้มากกว่านะรู้สึกว่าอันเก่าอะเรารู้สึกมันมีความเถอะทะอันนี้รู้สึก practical กว่านี่เคสนะครับเวลาชาร์จเขาก็จะแบบมีไฟขึ้นข้างหน้านะ ขาวๆเวิงเวิงเวิงก่อนอื่นเลยนะครับเราก็จะลองดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก่อนนะครับแอปพลิเคชัน นะครับมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกันไปตึ๊บก็นี่นะครับก็คือแอปพลิเคชัน Soundcore นั่นแหละถ้าเกิดใครขี้เกียจยิง QR นะครับตัวเดิมเอาละโหลดแอปพลิเคชันมาแล้ว นี่นะครับเขาจะให้ล็อกอินแหละใครยังไม่ล็อกอินก็ create ขึ้นมาใหม่แล้วก็ให้ add device เข้าไปนะครับมันก็จะขึ้น searching นะครับ ก็จะขึ้นมาเลยตริง Soundcore Liberty 4ปุ๊บ pair เลย จึง ก็จะขึ้นเป็นหน้าจออย่างนี้นะครับ ANC อะไรว่าไปนะบอกสถานะแบตอันนี้เราลองอย่างที่1ก่อนเลยนะครับที่ต้องลองก็คือ ANC ครับเป็นยังไงบ้าง ทดลองใส่ดูก่อนนะครับตึ๊บ ตึ๊บ ใส่ไม่ยากโอเคอยู่ ใส่ไปธรรมดาก็เรียกว่าจุกๆแล้วนะแสดงว่าเป็นไซส์เราก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะมา test noise ก่อนนะครับว่าความดังอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เราจะใช้ noise ประมาณที่ 54 55 นะครับเป็นมาตรฐานเอาล่ะทีนี้เรามาลองดูนะครับ ANC โหมด ANC เนี่ย เหมือนจะตัดย่านต่ำ ออกแล้วมันจะเหลือประมาณกลางบนไปถึงสูงมันเลยไม่เหมือนการแบบ ตัดเสียงทั้งหมดอะ EQ noise ให้แบบให้บางลงแค่นั้นเอง ทีนี้เรามาลอง transparency ดู ฮัลโหล test 1 2 3 4 5 6 2 3 4 5 6เป็นยังไงบ้าง transparency ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้ถือว่า transparency อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ เสียงอาจจะโทนแบบเสียงตัวเองอะโทนแหลมไปหน่อย <laughs> แต่ว่า โปร่งอยู่ ค่อนข้างโปร่งอยู่ให้แบบ8คะแนนอะไรเงี้ยใช้ได้อยู่ทีนี้มันมีตัวที่ลองเดี๋ยวจะหาว่าไม่ลองอีกอันนี้นะครับมันจะมีตัวที่ชื่อว่า Hear ID ใช่ไหมเดิมที่มันมี Hear ID ของตัวเสียงใช่ไหมอันนี้มี Hear ID ของ ANC นะครับนี่นะ นี่นะ นี่ ก็คือมันจะทำหน้าที่เช็คจากหูเราโดยตรงเลยนะครับ ล่ะครับได้แล้วออกมาแล้วนะครับเราจะมาลองกันว่าเป็นไง เหมือนจะดีขึ้นใช่ไหมมันเหมือน EQ เสียงน้อยใช้บางลงคือเสียงน้อยมันจะเหมือนทู่ๆกลมๆมวลๆอย่างนี้ใช่ไหม แล้วไอ้เนี่ยมันเหมือน EQ ให้บางอย่างนี้เพราะฉะนั้นจะบอกว่ามันเบาลงก็ไม่เชิงส่วนตัวรู้สึกว่า <laughs> พอมันกลายเป็นพอมันบางมันอาจจะ ย่านแหลมมันจะเข้าได้เยอะขึ้นก็ได้ ANC จบไปทีนี้เรามาดูกันนะครับสิ่งที่ ต้องทดสอบแน่นอนนั่นก็คือทดสอบเสียงกันเลย นี่นะครับปึ้งมันจะมีปุ่ม ปรึ้ม LDAC เรากด LDAC นะ LDAC นะขึ้น LDAC แล้วนะตรึมLDAC เรียบร้อยอันนี้ เราจะเล่น EQ ที่ default ก่อนเลยนะเดี๋ยวจะมาว่าเราว่ายังไม่ลอง Hear ID เลยdefault ก่อนนะ default ก่อนนะเอาละครับเพลงที่1ครับ รีวิว1นะครับแบบ EQ default เราว่าอย่างนี้ซาวมันค่อนข้างดู นุ่ม ครับไปทางนุ่มไปทางนุ่มไม่ได้แข็งกระด้าง แล้วก็ จะว่าเรียกว่ากว้างก็ไม่เชิง ก็จะออกไปทางเหมือนจะกว้าง เพราะว่ามันบาง <laughs> ประเด็นเพราะมันบาง บางจนทำให้รู้สึกว่ามันกว้าง คือมวลมันบางมวลมันเหมือนมันไม่มีมวลมันแผ่แผ่ แผ่ ไม่มีน้ำหนักทำเหมือนจะมีน้ำหนักคือโทนเนี้ยถ้ามีน้ำหนักมันจะดีเลย คือถ้ามันแบบมีมวลขึ้นมามันจะดีเลยแต่เผอิญมันพึบแล้วมันไม่มีมวลอาการเนี้ยจะคล้ายๆ NeoBuds Pro แต่ NeoBuds Pro มีเนื้อแบบจับต้องได้อันเนี้ย ไม่มีเนื้อแบบบางบาง มันจะแผะแต่ว่าสมควรที่จะเป็นอย่างแบบนี้นึกออกอธิบายไงวะคือมันควรจะเป็นน้ำหนักประมาณ มันควรจะมิติเสียงประมาณเนี้ย มิติเสียงควรจะประมาณนี้ไอ้เชี่ยงงแต่มวลมันไม่มีมันมีไม่ถึง มันก็เลยดูบางเงี้ย แต่ดูกว้างไหมก็ดูกว้างรีวิวที่1แบบ default นะเดี๋ยวเราจะลองทำ Hear ID ให้ฟัง test เสร็จแล้วนะครับ test เสร็จแล้วนะ จะได้กราฟประมาณนี้นะของเรา ของใครเป็นไงไม่รู้นะอันนี้คือขั้นตอนที่แบบให้เราเลือกโทนไปด้วยนะ กราฟที่เราจะได้ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ เพลงเดิมนะเพลงที่1รีวิวเพลงที่1นะครับแบบ Hear ID ก็คือเขาก็เหมือนเขาปรับ EQ ให้เราเนาะเหมือนแบบโอเคเราอาจจะได้ยิน กลางไม่เยอะมันเลยทำให้เรารู้สึกได้ว่ามันนุ่มนุ่มนิ่มหรือแบบไม่ attack พอใช่ปะก็เหมือนเขาวิเคราะห์กลางกับต่ำให้ชัดขึ้นเพราะฉะนั้นเบสอะไม่ใช่ต่ำแบบมูเนี้ยหมายถึงว่าพวกเม็ด punchy ของต่ำกับ punchy ของกลางมันจะโดดขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราจะได้ยินเป็นเม็ดเสียงของ กระเดื่องตุบโป๊ะ กับ snare ตุบโป๊ะที่ชัดขึ้นแต่ความแผลก็ยังมีอยู่แต่ถามว่าดีขึ้นไหม มีความใกล้เคียงกับ NeoBuds Pro มากขึ้น เรารู้สึกได้ว่าใกล้เคียง NeoBuds Pro แต่ก็ยังรู้สึกว่า NeoBuds Pro ดีกว่า แต่ว่าไปในทิศทางเดียวกันเลย ใกล้เคียงกันมากที่ชัวร์ๆคือโทนของตัวนี้เป็นโทนนุ่ม เรามาฟังเพลงที่2แบบ default ก่อน รีวิวที่2นะครับอันนี้เราขมวดไปเลยนะเพราะจริงๆเราฟังทั้งเทียบทั้ง default กับ PID ไปเลย ไม่ต่างกันมากเอาจริงๆแล้ว คือให้ผลเดียวกันเหมือนที่เราบอกเสมอว่า sourcing ใหญ่ ก็คือใหญ่ทำให้เล็กได้แต่เล็กทำให้ใหญ่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็คือการ EQ ชนิดหนึ่งเท่าที่ฟังก็คือโทนมันอะ นุ่มเป็นโทนนุ่ม จะ boost เบสยังไงมันก็จะเป็นเบสที่นุ่ม punchy ยังไงก็จะเป็น punchy นุ่มกลางเนี่ยกระแทกยังไงก็นุ่ม แต่ข้อเสียของมันที่ชัดมากก็คือมวลมันอะบางมวลมันบางตัวเนี้ยชนกับ NeoBuds Pro เต็มๆทางเดียวกันมากถามว่ามันแย่ไหมมันไม่ได้แย่แต่ว่า <laughs> นี่คือบอกเล่า feeling ของมันก่อนนะฟังเพลงที่3นะครับเหมือนเดิมเราจะฟังสรุปมาเลย รีวิว 3 ครับ ก็ เหมือน 1 กับ 2 แต่อาจจะดีขึ้นหน่อย คือเริ่มเข้าใจแล้วว่าตัวกลางต่ำมันจะไปช่วยกลางได้พอสมควร พอเพลงไหนที่มีกลางต่ำมาเยอะหน่อย โน้ตตรงนั้นแล้วมันชนกับกลางพอดีก็จะรู้สึกได้ว่าอ่ะมีมวลขึ้นมาหน่อย แต่ถามว่าเป็นเหมือนเดิมไหมก็คืออาการเดิมก็คือกลางเนี่ยอ่อน ไม่ใช่ว่ามันอ่อนแบบนั่นนะคือหมายถึงว่ามันบางที่เสียงกลาง เสียงกลางที่เป็นพวกไอ้ที่ต้องแข็งๆ เช่น snare อะไรอย่างเงี้ย แต่พอเป็นเสียงพวกสูเสียงร้องหรือเสียงแซกโซโฟนเมื่อกี้ ก็บางแต่ว่าไม่บาดหูเลยฟังโอเค คือหูฟังเนี้ยฟังสบายบอกได้เลย ฟังสบายแน่นอน แต่ว่าถ้าเกิดให้รู้สึกใครที่ชอบมวลแบบ ปังๆเนี่ย ไม่เลย ต่อไปเราก็จะมา ทดสอบการคุย
ฮัลโหล test 1 2 1 2 test เสียง จาก Anker เสียงจาก Soundcore Liberty 4 อยู่ในที่เงียบนะครับ1 2 3 4 อยู่ในที่เงียบ ทดสอบ Liberty 4 ครับ มีเสียง noise อยู่ ข้างนอก เสียงรถเสียงลม ทดสอบทดสอบ
เรียบร้อยครับ ทดสอบเสียงคุยแล้ว กดว่า เสียงดีนะชัดแบบชัดโอเคเลยอะ แต่ว่าเวลาอยู่ข้างนอกอะมันเหมือนมีการตัด เขาเรียก noise gate อะเนาะ คือตัดเวลาแบบเสียงลมเสียงอะไรเข้าเงี้ย มันจะทำให้แบบ อยู่เหมือนกันมนุษย์ต่างดาวอยู่เหมือนกัน ไม่รู้ว่าถ้าเกิดเยอะๆมากๆจะเป็นแค่ไหนเนาะแต่ว่านี่ไม่เยอะมากก็มีอาการนิดๆหน่อยๆนะ แต่ว่าก็ยังชัดอยู่ถือว่าเป็นเสียงที่ แน่นดีนะไม่ดีไม่ดี ทีนี้เรามาสรุปกันเลยครับ ก็เริ่มต้นนะครับทำไมมันดูสว่าง เริ่มต้นนะครับ ก็ดูจากวัสดุก่อนนะครับ วัสดุเนี่ยเหมือน Liberty 3 เด๊ะๆที่เราเคยรีวิวก็คือข้างนอกดูโอเค ดูเป็นพลาสติกที่โอเค แต่ว่าข้างในจะเป็นพลาสติกตรงเนี้ยที่เราไม่ชอบ เรารู้สึกว่ามัน ไม่รู้ใครจะนึกออกป่ะเวลามันเปิดออกมาแล้วมันจะมีแบบเหมือนพลาสติกเมาะรองใส่ ชิ้นส่วนต่างๆแบบขาวๆอ่ะนึกออกป่ะ เรารู้สึกเรานึกถึงอันนั้นอ่ะเรารู้สึกว่า ไม่ชอบพลาสติกแบบนี้เท่าไหร่ส่วนหูฟังก็มันดูเป็นเซรามิก นะเราก็รู้สึกว่ามันแข็งแรงดีไม่ดูกระจอกไม่ดูกระจอก ตัว Ear fit ก็โอเค อาจจะไม่ได้นิ่มแต่ก็ คือไม่ได้ดูแข็งห่วยงั้นวัสดุเนี่ยไม่เป็นห่วงนะครับวัสดุเนี่ยไม่เป็นห่วงห่วงแค่ข้างในที่ไม่ค่อยชอบเนี่ยมีโชว์แวบวับแวบวับด้วยเป็นมนุษย์อวกาศ เหมือนเดิมความ firm อะไรเงี้ยเราไม่ติดใจแล้วก็อาจจะดีกว่า3ด้วยตรงที่มันเรารู้สึกว่ามัน practical size นะส่วนเรื่องเสียงเนี่ย เรากลับรู้สึกว่า เรื่องเสียงเราไม่ชอบ ไม่เชิงไม่ชอบเลยนะไม่เชิงไม่ชอบเลยแต่ รู้สึกว่า มันบางรู้สึกว่ามันบาง อาจจะทำ mixing ได้ดี ทำ mixing ได้ดี balance ได้ดีไม่ได้ติดใจอะไรแต่ว่า มวลเสียงที่ติด ติดที่มวลเสียงมันไม่มีแรงไม่มีมวล แต่ด้วยความ character มันที่นุ่มๆมันก็เลยรู้สึกว่าไม่ผิดมากถามว่าดีไหมมันเหมาะกับคนที่ฟังเพลงเบาๆให้ฟังเพลงหนักๆเราว่าแบบ มันกระป๋องกระแป้งเหมือนกันอ่ะอันนี้เดี๋ยวก็กูก็โดนด่าอีกคนอื่นเขาชอบหมดยกเว้นมึงอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้จะตอบไงวะก็อันนี้คือพูดตามความรู้สึกตัวเองนะ มันอาจจะไม่ถูกใจคนอื่นไงนึกออกไหมส่วนเรื่องคุยโอเคไม่มีปัญหาเรียบร้อย ANC อยู่ในสภาพที่พอใช้เหมือนอย่างที่บอกว่ามันเหมือนตัดย่านต่ำออกกลายเป็นเหลือย่านสูงที่แม่งแทงเข้ามาด้วย <laughs> Transparency โอเค ดีกว่าถ้าเกิดเทียบความดีความชอบนะ Transparency ดีกว่า ประมาณนี้นะครับ ราคาตอนนี้ไม่แน่ใจ ว่าราคาประมาณเท่าไหร่ 4,000 กว่าได้ไหมประมาณนี้ ก็คุ้มไหม พูดแค่นี้ว่าเทียบกับ NeoBuds Pro ที่อยู่มายาวนานก็ยังรู้สึกว่า ไม่หนีกัน นี่คือเรา test Hear ID ให้แล้วด้วยนะทุกอย่าง ear fit ear ที่อะไร test ให้หมดแล้วนะถ้าให้คะแนนก็เอาไปเลย 8 คะแนนครับ ก็กลางๆอ่ะเราส่วนตัวรู้สึกว่ากลางๆไม่ได้แบบ ประทับใจหรือแบบโอ้แม่งส้นตีนมากกว่าไม่ก็กลางๆประมาณนั้นครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามโสตประสาทแดกในวันนี้นะครับ ติดตามกันใหม่ในหูฟังหน้า